สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระนะครับผมบราเดอร์อันดูอดุลวิทย์เจริญพงศ์ ชั้นปีที่ 5 สังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนเทศกาลธรรมดาสัปดาห์ที่ 34 สมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล พี่น้องครับวันนี้นะครับเราทำการสมโภชพระเยซูคริสต์เจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล อีกทั้งยังเป็นวันที่เราภาวนาเพื่อกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์และนักบวชชายหญิง เราจบปีพิธีกรรมในขณะที่สายตาของเราจ้องมองไปที่พระเยซูคริสต์เจ้ากษัตริย์และเป็นเจ้าชีวิตของเรา พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนะครับเพื่อเป็นกษัตริย์ของโลกอย่างแท้จริง และทรงเป็นผู้ที่คุมชะตาชีวิตของเราทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พี่น้องนะครับวันนี้นะครับบทอ่านทั้ง3บทนะครับจากประกาศกแดเนียล บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์และพระสารนบุญยรนะครับ มี3ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกคนผ่านทางบทอ่านทั้ง3บทนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพูดถึงกษัตริย์แล้วนะครับเราก็คิดถึง กษัตริย์ที่ปกครองบรรดาประชาชน เป็นผู้นำเป็นผู้รับใช้ดูแลประชาชนกลายเป็นอยู่ของเขา นะครับ เราจะเห็นว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงเป็นแบบอย่างของกษัตริย์ที่แท้จริง บทอ่านที่1นะครับจากประกาศกแดเนียลนะครับประกาศกแดเนียลเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถในการทำนายฝัน เห็นนิมิตฝันจากพระเจ้าที่มีต่อเขาวันหนึ่งเขาได้เห็นนิมิตถึงบุตรแห่งมนุษย์ พี่น้องครับคำว่าบุตรแห่งมนุษย์นี้หมายถึงองค์พระเยซูเจ้าที่กำลังจะเสด็จลงมาในโลก ซึ่งเป็นพระเมสสิยาพระผู้ช่วยรอดเพื่อช่วยให้บรรดาชาวอิสราเอลให้รอดพ้น จากภัยจากความทุกข์ยากต่างๆนะครับ คำว่าบุตรแห่งมนุษย์หมายถึงมนุษย์ และยังหมายถึงปัจเจกบุคคล และมีความหมายองค์รวมคือประชากรของพระเจ้า และมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นผู้นำ เป็นผู้แทนและเป็นรูปแบบของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าผู้สูงสุด ซึ่งเป็นการทำนายถึงพระเยซูเจ้าในพันธสัญญาใหม่ พระองค์พระเยซูเจ้านั้นเป็นบุตรแห่งมนุษย์ ซึ่งเป็นแบบอย่างชีวิตในการรักและรับใช้ผู้อื่นที่ทุกคนต้องเลียนแบบ เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ในอาณาจักรสวรรค์ หรืออาณาจักรของพระเจ้านั่นเอง เมื่อพูดถึงอาณาจักรสวรรค์แล้ว อาณาจักรสวรรค์นะครับ เริ่มขึ้นเมื่อ พระเยซูนะครับเสด็จมาในโลก และสามารถเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราด้วย ผ่านทางการที่เราแสดงความรัก การให้อภัย ความมีเมตตา และความยุติธรรมต่อผู้อื่น ซึ่งเราต้องมีความชื่นชมยินดีในพระจิตเจ้าที่อยู่ในตัวเรา และอาณาจักรนี้จะสมบูรณ์เมื่อพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อสิ้นพิภพ บทอ่านที่2จากหนังสือวิวรณ์ซึ่งนบุญยอนอัครสาวกเนี่ยเป็นคนเขียนขึ้นนะครับ ซึ่งคำขึ้นต้นและคำทักทายของยอห์นที่พูดถึงพระเมสสิยา ได้อธิบายความหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหมายของความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้า นบุญยอห์นเนี่ยได้พูดถึงพระเมสสิยานะครับ กษัตริย์ซึ่งจะเสด็จมากลับมาอย่างรุ่งโรจน์และจะทรงปกครองประชากรของพระเจ้า เพื่อทำให้พันธสัญญาที่ทรงกระทำไว้กับกษัตริย์ดาวิดเป็นความจริง ผ่านทางกิจการที่พระองค์ทรงกระทำ ทรงตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ พระองค์ยังเป็นมนุษย์คนแรกที่กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย พระองค์ทรงรักเรา และช่วยให้เรารอดพ้นจากบาปด้วยการไถ่บาปของเรา โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา อีกทั้งพระองค์ยังแต่งตั้งเราบรรดาคริสตชนนะครับ ให้เป็นกษัตริย์อีกด้วย ก็คือให้มีความเป็นผู้นำ ได้ปกครอง ได้ดูแล และรับใช้ผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำ และยังแต่งตั้งเราเป็นสมณะหรือสงฆ์นั่นเอง เพื่อรับใช้พระเจ้า ก็คือมุ่งมั่นให้เราปฏิบัติตามหลักคำสอน หมั่นเพียรภาวนา เข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ เป็นคนศรัทธา เป็นประจำ และยังแต่งตั้งเราให้เป็นประกาศก เพื่อประกาศข่าวดี และเป็นพยานชีวิตของพระองค์ เพื่อรับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ และวันหนึ่งเองนะครับ ที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาในโลก เพื่อมาพบกับพวกเราทุกคน ทั้งคนที่ดีและไม่ดี พวกเราจะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นอัลฟา ซึ่งหมายถึงผู้ให้กำเนิดทุกสิ่ง และโอเมก้า หมายถึงผู้เป็นจุดหมายของทุกสิ่ง ซึ่งทั้งสองลักษณะนี้ถูกมาใช้กับพระคริสต์เจ้าด้วย เพราะสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอน เป็นเหตุการณ์ที่ปีลาตเนี่ยได้ถามพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระเยซูเจ้าก็ทรงตอบ กับปีลาตว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์นั้นถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง ผู้ใดอยู่ฝ่ายความจริงก็ฟังเรา พี่น้องครับ พระองค์ทรงยืนยันชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ แต่อาณาจักรของพระองค์ไม่ได้เป็นของโลกนี้ พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิวเท่านั้นตามที่ปิลาตได้ถาม แต่ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล และพระองค์มาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง และอาณาจักรของพระองค์จะมาถึง อาณาจักรของพระองค์ก็คือความจริง ความจริงก็คือ ความรัก ความเมตตา การดูแลรับใช้ซึ่งกันและกัน พี่น้องครับ ขณะที่เราอยู่ในสังคมบนโลก อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน ทุกคนมีความเป็นกษัตริย์ มีความเป็นสมณะเป็นสงฆ์และเป็นประกาศกเหมือนกับพระเยซูเจ้าทรงเป็น ผมขอยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นครู ครูนี่มีความเป็นกษัตริย์ก็คือในการเป็นผู้นำ ก็คือนำนักเรียน สอนนักเรียน พานักเรียน ดูแลนักเรียน ดูแลคนที่เราต้องดูแลด้วยความรักและรับใช้ และด้วยความเป็นสมณะนั่นเอง คุณครูก็ยังเป็นแบบอย่างชีวิต ในการสวดภาวนา ในการร่วมพิธีกรรมนะครับ และมากกว่านั้นการเป็นพยานชีวิต ซึ่งเป็นประกาศกก็คือเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่น แสดงตัวอย่างที่ดีให้นักเรียนได้เห็น หรือกระทั่งแม่ค้านะครับ ที่เขาค้าขายในตลาด ความเป็นผู้นำของเขาก็คือ เขาก็ต้องดูแลครอบครัวทำงานหาเลี้ยงชีพนะครับ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกง และเขาก็ดูแลลูกๆของเขา แล้วก็เป็นแบบอย่างในการสวดภาวนา พาลูกๆหลานๆเนี่ยสวดภาวนา พาไปวัดวันอาทิตย์ และก็เป็นพยานชีวิตให้ลูกหลาน นี่ก็เป็นแบบอย่างที่พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถเลียนแบบพระเยซูเจ้าได้ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับ ผมก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ฝากชีวิตของเราไว้กับองค์พระเยซูเจ้า และมอบความไว้วางใจของเราต่อพระองค์ ให้เราวอนขอพระราชทาน เพื่อให้พระองค์ทรงนำเรา พระอาณาจักรเป็นของพระองค์ เรารู้สึกยินดีที่พระองค์ทรงปกครองชีวิตของเรา และยอมรับว่าองค์พระคริสต์เจ้าทรงเป็นเจ้านายแห่งชีวิตของเรา อาเมน ขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ขอพระเจ้าตอบแทนน้ำใจดีของทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ